สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามากินข้าวแลง นี่ละร้านที่อยู่ข้างหลัง ชื่อว่าร้านบุญโฮมครับ อยู่อำเภอเลิงนกทา ถ้ามาจากอำเภอเลิงก็ไปทางอำนาจเจริญก็อยู่ด้านขวามือ ห่างจากตัวอำเภอมาก็ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ มาเบิ่งกันว่าทางในสิมีอิหยังกินแหน่ ไปเบิ่งกันครับ ชื่อร้านบุญโฮมบุฟเฟ่ต์ทะเลเผา ก็สิลึกเข้ามาจากถนนประมาณสัก 100 เมตรครับ บรรยากาศดี อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไปเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่นะครับ บรรยากาศของร้านก็ประมาณนี้นะครับ แนมออกไปข้างนอกก็สิเป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีอาหารทะเลประเภทกุ้ง มีกุ้ง มีปู เดี๋ยวคนพามาเลี้ยงมื้อนี้ครับ มาดามเพ็ญศรี
ฮะ โอ้ มากินไอ้บุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดทะเลเผา มาทะเลเผา นี่มาทะเลเผา
มาดามเพ็ญศรี ไปถ่ายบรรยากาศในร้านเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมานั่ง ถึงเวลากินข้าวแล้วครับ กุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆ ปูก็มี อ้าว ปูนี่คือบ่มีร้านนี้ นี่ปูก็มี ปูก็มีครับ เอาคำแรกก่อนเนาะครับ
บุญโฮมทะเลเผา
กุ้ง หลายโพด
อร่อยไหมคะ จานแก้ว นั่งลงค่ะ นั่งลงดีๆ เอาอะไรนะ
ร้านซีฟู้ดบุญโฮมอยู่อำเภอเลิงนกทาครับ ถ้ามาจากอำนาจเจริญก็อยู่ฝั่งซ้ายมือ ข้ามกับโตโยต้าเลิงนกทา เข้ามาในซอยอยู่ประมาณ 100 เมตรนะครับ บรรยากาศดี อาหารสด ถ้าใครอยากมาเยี่ยมมาชมก็มาได้ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวแลงก่อนนะครับ เนาะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ